สามท่านนี้มองเห็นว่าสื่อมวลชนของไทยเหมือนกับกระจก หรือว่าเหมือนกับตะเกียงที่ผมพูดมาเมื่อสักครู่ หรือว่าเหมือนกับดอกไม้ไฟบนโต๊ะตรงนี้ดอกไม้ไฟ
ผมคิดว่าเหมือนดอกไม้ไฟมากกว่า
คิดว่าเหมือนดอกไม้ไฟ
ผมก็ดอกไม้ไฟ
ครับ
ผมไม่ใช่เอาตัวรอดนะ
ครับ
ผมเขียนในบทความผมด้วยในส่วนดีก็มี สื่อที่ต่อสู้ประชาธิปไตยตั้ง14 ตุลาต่างๆมานะให้ข้อมูลเด็กที่กำพร้าลำบากส่งเงินไปช่วยพยายามสื่อนะผมว่าส่วนหนึ่งเป็นกระจกให้นักการเมืองมองตัวเองส่วนหนึ่งนี่เป็นตะเกียงเพราะว่าให้ความรู้
ครับ
ส่วนหนึ่งเป็นดอกไม้ไฟแต่ว่าอันนี้จะน้ำหนักมากที่สุด
ดอกไม้ไฟจะต้องนำมากที่สุด
ดอกไม้ไฟแต่อาจารย์อย่าวางไอ้มันใกล้เกิน
อาจารย์ครับเฉลยให้ผมหน่อยดอกไม้ไฟเพราะอะไร
เดี๋ยวก่อน ดอกไม้ไฟเนี่ยมันไม่ใช่แต่สื่อนะครับ มันเป็นค่านิยมของสังคมเราทั้งหมด
ครับ
ถูกต้องถูกต้อง
นะครับ คือว่าที่จริงแล้วสังคมไทยต้องการอะไรที่มันดังๆแล้วก็ดับหายไป มันไฟมันเหมือนกับเขาเรียกว่ามันไฟไหม้ฟางอะครับแล้วไม่ใช่แต่สื่อ
อ๋อ ครับ
มันเป็นความสนมันเป็นค่านิยมของสังคมไทยครับ
อย่างนี้แหละครับ
นะครับอย่างนี้แหละแล้วเดี๋ยวมันก็หมดใช่ไหม แล้วมันก็ไม่มีอะไรแล้วลืมกันหมดลืมหมด
มันน่าสนใจมีสีสัน
วันนี้ที่พูดอะไรกันไว้แล้วลืมหมด
ขออภัยนิดนึงฮะดอกไม้ไฟผมเข้าใจว่ามันระเบิดมาแล้วทำให้เกิดความเสียหาย
ถ้าใหญ่ๆใช่
แต่ไฟไหม้ฟางนี่มันมีความหมายว่ามันไม่ค่อยจริงจังมันไปเรื่อยๆแล้วมันก็มอดหายไป
ปลา ดอกไม้ไฟไม่ได้ทำให้เสียหายนะครับ
อ๋อมันทำว่าให้
ครับ
มันไม่ใช่ระเบิดนะครับมันเหมือนประทัดเท่านั้นเองดังปังแล้วก็จบ
สวยงามใช่ไหม
มันก็แค่นี้ครับถึงแม้แต่เด้งดังใหญ่ขึ้นไปบนฟ้าเป็นพลุ เดี๋ยวมันก็จบ
ครับ
ผมตีความว่าหมายถึงว่าเป็นของร้อนทำให้เกิดความไม่น่าผม
โอ้ไม่ใช่นะครับผมว่ามันตีคว
ไม่ถูกใช่ไหมฮะ
ครับ
ามว่าจะต้องมันเป็นอย่างนั้น
ครับ